สวัสดิ์พิพัฒนมงคล สุขสมบูรณ์พูนผลจงเป็นของพี่ของน้อง สำบายดีมิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับผม ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official บรรยากาศช่วงเช้าๆ เช้าๆ บ่เช้าปานใด ตะเว็นขึ้นแล้ว ว่าสิถ่ายแต่เช้าแล้วเพิ่นเปิดเพลงคักโพด <coughs> เพิ่นฮ้องแต่ปิดเสร็จแล้วพี่น้อง บ้าน <coughs> หนองน้ำคำ อำเภอเต่างอยครับ จังหวัดสกลนครครับ ขับรถผ่านภูเขามาแล้ว ลงมาทางนี้บัดบ่มีเขาเด้บัดนี้ แต่ว่าหม่องเส้นทางผ่านมานี่ โอ้ย เทิงปีนเทิงลงเขาคดเคี้ยวครับพี่น้อง ก็ผ่านไอ้หม่อง มันเป็นส่วนหนึ่งของเขาภูพานนั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นทางอำเภอสมเด็จครับ ขึ้นทางอำเภอเขาวงครับ ก็เลยบ่ได้ผ่านหลายปานใด แต่ปานนั้นก็ว่ามันหลายเติบอยู่ ภูเขา ทีมงานเฮาตื่นกันแล้วครับ สถานที่นี่ครับ ตื่นกันแล้วเรียบร้อย มาครบทุกคันแล้วครับ ทีมเวที จักหน่อยก็สิทำการลงฮ้านตั้งของแล้วครับ จักหน่อย ตอนนี้กำลังโสเหล่โสเหล่กันอยู่ครับ นั่งผิงไฟกันอยู่ บรรยากาศ ตื่นเด้อ ไผบ่ทันได้ตื่นน่ะนะ ลุกขึ้นเด้อ หม่องห้างหนูมีบ่น้อบัดนี้ เฟียงคือแกบดีแท้ บรรยากาศ ตื่นนอนแล้วโสกันเด้บัดนี้ ตื่นแล้วโสกันเด้บัดนี้
ผมเปิดดมแล้ว ผมว่าเป็นเหล้า ผมมาตั้งไว้หั่นน่ะ แล้วผมว่ากินแล้วเป็นน้ำเปล่าน่ะ
อันนี้เจ้าผู้ใดมา ว่าเทเรา
เออ เพิ่นว่ามันอันขวดเหล้าอ่ะ
โอ้ เราซื้อมาเท่นั่นน่ะ
ดึกใส่เต็มที่แบบเป็นน้ำติ เอาแข้วหมาตัวนี้คือเป็นแข้วหมูป่า เบิ่งแข้วหมาตัวนั้น นี่ละ เห็นบ่ เบิ่งแข้วมันคือแข้วหมูป่าไหม
กาแฟกับภาษาไทยรอ
บรรยากาศนั่งผิงไฟครับ ตื่นทุกคนแล้วก็สิ จักหน่อยก็สิลงของตั้งฮ้านแล้วครับ สถานที่คือหม่องนี้ครับ หันหน้าเข้าวัด ก็สิพอดีพอดีนี่แหละครับ สุดซ้ายสุดขวาเวทีพอดีพอดี ทีมงานเฮาพากันนอนอยู่นี่ครับ เมื่อคืน เพิ่นผู้ข้าไปอันพุทธาภิเษกนำเพิ่น ป๊าด ฮอดเกือบ 6 ทุ่ม หนาวคักพี่น้อง หนาว หนาว เย็น เย็นจ่อยๆ เลย สู้บ่ไหว เพิ่นเฮ็ดจนว่าฮอดตี 5 แหม พุทธาภิเษกจั่งใดเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แต่ฮอดตี 5 เลย แล้วเบิ่งแข้วมันว่าจั่ว คือหมูป่าแหม เออ แข้วเสือกออกคือหมูป่าฝั่งนั้นน่ะ ฝั่งซ้ายน่ะ หันหน้ามานี่เนาะ หมา นั่นน่ะแข้ว พี่น้องเห็นบ่แข้วมัน เว้ยหน้ามา นั่นน่ะแข้วเป็นแข้วหมูป่าปะ มึงเป็นหมาหรือเป็นหมูป่านี่ มึงเกิดผิดปะนี่ มานี่ มานี่ มา มานี่มา มึงปากเพิ่น เอา ตกลงมึงเป็นหมาหรือเป็นหมูป่า <laughs> แข้วมันมี พญาเนียน เออ แข้วเสือกออกทางข้างไหม หันหน้ามานี่ ให้ข้อยเบิ่งคักๆ แน่นี่ โอ้ย ตื่นหยังดอก นั่นน่ะแข้วเพิ่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นแข้วเพิ่นบ่ครับ โอ้ย
หมาว่าที่
หมาสูตรใดอีก
อาทิละ บ่ได้เย็นแท้เนี่ย บ่ได้นั่งอยู่ที่ไปขายบ่ได้เสียเนาะ เราก็ที่เราก็ทิมโอ้ย
บรรยากาศผิงไฟพี่น้อง ผิงไฟก็สิมีขวดมีหยังตั้งพอว่าแว่ๆ ธรรมดาแหละ ตามภาษาคนเฮ็ดงาน
มันเปิดโดมเบิ้ง โดมเบิ้งวันนี้มันเปิดโดมเบิ้ง
เฮ้ย หยองเจ้านอนใส่ขึ้น เอ้ย นอนได้ หนาวปานนี้ไหม ก็คือพ่อมีผ้าห่มผืนหนึ่งอยู่ในลังของหมอเงาะ
ก็มี
นี่วานบ่มีเลย นี่นอนได้ซั่นดอก อากาศเย็นปานนี้
กินจนเบิดแล้ว
เดี๋ยว
เอาเรียนอะไรเต็ม โอ้ กินแล้ว แล้วเอาให้เรา
กินอีกก็ได้
สิเข้าไปใช้บริการกาแฟในวัดอยู่
เอาเก็บไว้ล็อกวะ ได้ล็อกบ่
ไปใช้บริการกาแฟในวัดอยู่ใช่ไหม
ไปซักผ้ากัน โอ้ กำลังว่าง
ตั้งร้านแล้วเขาอยากซัก ทางนี้สั่งให้ใครเนาะ
โอ้ หมู่เขาบอกว่ากูไอ้นอน
ผิงไฟ
ไปซื้อเหล้ามาแทนเพละ ลาดมึงขี่เหล้าด้วยสิเนี่ย
เทเหล้าผิดดิ ปลาแม่น้ำอ่ะ
น้ำปานะ
เทไปใส่ละ
นั่งต่อเราแจ้กระป๋องน้ำเรื่องเนี่ยแจ้กระป๋อง
หาเขามากี้กันเหรอ
เบิ่งก่อนเนาะ
เฮ้ยหยองอะ มีกาแฟ มีข้าวจี่ส่งซิกอยู่เด้อ เข้าไปในวัดน่ะ
เขากำลังใส่
เด้ เพิ่นสิจี่ข้าว โรงทานจี่ข้าวไหม
แม่นคนมากกว่านั้นเนาะ
กาแฟก็มี
ผมบ่ได้กินเหล้าเนาะ ก็เห็นผมกินเหล้าจะเกี่ยวบ่เลยเนี่ย
น้อยก็สิเริ่มงานแล้วล่ะครับ พี่น้องครับ
ผมก็เลยถือแก้วย่างไป ไปเปิดเอาหน้ารถประกันมันกินน้ำมันน่ะ
เออ เปิดเพลงละเพลงอะไร พากันนอนอยู่นี่ติมื้อคืนนี่
ครับ นอนนี่ล่ะ
อ๋อ นอนอยู่นี่ ร้านค้าตั้งมื้อคืนนี่ครับ
นอนนี่เลย มื้อคืน มื้อเลย
เย็นเนาะ อากาศเย็นเนี่ย ก็เย็นแท้ โอ้ย เป็นความหมองหม่น บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เพิ่น พ่อขาวแม่ขาวก็ของทยอยกลับว่าหั่นครับ เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ พุทธาภิเษกก็ได้ฮอดตี 5 ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงแว่วๆ อยู่ ยังบ่ทันได้จบอยู่ ป๊าด ว่าผู้ข้าหนีมาตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่ง บ่ไหว มันหนาวโพดพี่น้อง มีมวยนำเด้อครับเด้อ มวยเด้อ มวยวันที่ 3 ครับ พุ้นล่ะ มวยหลายคู่เด้อ มวยต่างประเทศก็มีพี่น้องนี่ นี่ครับ มีมวยฝรั่งนำครับ พวกนั้นมีแต่ไอ้แอดตัวนี้ ฉลองพิธีผูกพัทธสีมาตัดหวายฝังลูกนิมิตครับ จัดโดยนายกเทศมนตรี คณะกรรมการของตำบลบึงทวายบ่ครับ ชื่อตำบลเพิ่นครับ และหลายหน่วยงานครับ จัดกันขึ้นมา มวย นี่ครับ หลังจากพิธีกรรมเมื่อคืนนี่ครับ โอ้ คนเต็มเดิ่นนี่พี่น้อง ผู้ข้านั่งอยู่รอแท็งก์น้ำนี่แหละ เมื่อคืนคนหลายโพด คนเต็มนี่เลยครับ ยามเช้าก็เหลือแต่ความสงบเรียบร้อย รอประกอบพิธีอย่างอื่นต่อไป แต่เมื่อคืนพุทธาภิเษกเรียบร้อยครับ <coughs> คาดว่าสิมีพิธี <coughs> อีกเนาะ มีพิธีตัดหวาย เหลือพิธีตัดหวายปิดทองก็ยังมีคือเก่าอยู่ครับ ฉลองโบสถ์หลังนี้ครับ หนาว หนาว อากาศหนาวแฮง พิธีใหญ่คนเยอะ หมู่อันแอดมินไปนอนทางไหนเนาะ หมู่แอดมินที่มานำผู้ข้าเนาะ แอดมินสิทธิ์พี่ยาว แอดมินตูกับโย มันเป็นลี้นอนอยู่ทางไหนดอก มันหนาว ปู่ฤาษี สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบพ่อปู่ฤาษี ผู้มีวิชา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม บรรยากาศช่วงเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บ้านหนองน้ำคำ ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ